จันทบุรีเป็นอีกสนามหนึ่งที่สวยมากๆครับเพิ่งมาจัดแข่งที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็รู้สึกสวยครับประทับใจวิวทะเลดีมากครับโดยรวมสวยสวยมากๆครับผม
สนามจันทบุรีก็สวยงามครับทะเลสวยสวยงามมากครับไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่ก็ชายหาดสวย
สนาม สวยดีครับคลื่นลมไม่แรงมาก
หาดสวยมากหาดยาวมากแล้วก็วันนี้คลื่นลมกำลังดีค่ะเล่นกำลังสนุกเลยค่ะ
ขายทองม้วนสดค่ะขายยำขายน้ำค่ะ
เป็นไฟรายทอดยำลูกชิ้นนึ่งค่ะพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้เพิ่มขึ้นจากที่เหตุการณ์โควิดซบเซามานานช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชายหาดแหลมสิงห์ได้ดีมากเลยค่ะ
ขายขาหมูจ้าการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทร์ให้มันฟื้นฟูอำเภอแหลมสิงห์แล้วก็คนต่างชาติจะได้รู้จักจังหวัดจันทร์มากยิ่งขึ้นและเราขายได้ด้วยทางอำเภอนายกจัดการเรียบร้อยดีเขาก็พร้อมทุกอย่างนะก่อนที่จะลงสนามเขาก็ตรวจ เอ พี เค ตั้งแต่วันพฤหัสแล้วปีหน้าอยากให้มีจัดอีก
ขายหมาล่ากับยำค่ะช่วยให้เศรษฐกิจที่อำเภอแหลมสิงห์ของเราดีขึ้นนะคะ จะได้มีคนที่รู้จักที่นี่มากขึ้นแล้วก็มาเยือนมาท่องเที่ยวที่อำเภอแหลมสิงห์มากขึ้นค่ะอยากให้มาจัดอีกไหมอยากค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ประชาชนที่นี่เขาจะได้มี เศรษฐกิจที่ดีขึ้นจะได้ค้าขายจะได้แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะจากที่ว่าซบเซามานาน